โอเคครับได้ครับ
โอเค record ครับ ห้าสี่สามสอง
ครับจะสอบถามว่าในวันนี้พี่พิมพ์ใจมาลงนาม MOU อะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยนะคะ ที่พวกเราได้มีโอกาสสนับสนุนโครงการดีๆนะคะ เพื่อช่วยประประหยัดพลังงาน ไม่ใช่ของชาติอย่างเดียวนะคะ ของโลกด้วย ก็รู้สึกภูมิใจว่า Power Mall ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็เอ่อในสิ่งที่ Power Mall ดำเนินการอยู่หรือกำลังจะดำเนินการต่อไปในเรื่องของการรณรงค์ประหยัดพลังงานเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
Power Mall เองถือเป็นช่องทางในการจัดจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เรามีอยู่ แปด สาขานะคะ ภายใต้ห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์กรุ๊ป เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็พารากอน ห้างเราเนี่ยมีผู้มีผู้ที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า เราถือเป็นหน้าที่นะคะ ส่วนหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบนำเสนอสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้ลูกค้าได้รู้จักนะคะ แล้วถ้าหากลูกค้าได้รู้ได้คิด ก็จะสามารถที่จะเลือกใช้เครื่องไฟฟ้านะคะ ที่ประหยัดพลังงานในระยะยาวได้ ในห้างของเราทุกสาขานะคะ จะเห็นว่าเราเลือกสรรสินค้าที่ได้รับนะคะการยืนยันว่าเป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานนะคะ ในพื้นที่ของเราแต่ละที่เนี่ยเราจะนำโครงการนี้นะคะไปนำเสนอณจุดขายนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแอร์ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราเริ่มที่จะจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะ เราจะพยายามให้ความรู้กับลูกค้าว่าแอร์ไม่ใช่คุณซื้อแอร์ธรรมดานะคะ ถ้าคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงเพื่อจะซื้อแอร์อินเวอร์เตอร์นะคะ แอร์อินเวอร์เตอร์อาจจะมีราคาสูงกว่าแอร์ธรรมดานิดหน่อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ประหยัดไฟถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ค่ะที่จะให้ลูกค้าได้รับรู้แล้วพวกเราก็มีส่วนช่วยนำงบประมาณทั้งหลายเนี่ยนะมาส่งเสริมการขายให้ลูกค้าผ่อนได้นะคะ ซื้อสินค้าดีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ งวดนะ เกือบทุกรุ่นเลยดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูง ก็คือนำต่อยอดจากสิ่งที่กระทรวงพลังงานทำไว้นะคะ ออกสู่ผู้บริโภคค่ะ อันนี้คือหน้าที่เรา
ได้ครับแล้วก็สุดท้ายครับอยากฝากให้เชิญชวนคนไทยครับเป็นทีมชาติประหยัดพลังงานนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ คนไทยทุกคนนะคะคงเข้าใจว่า พลังงานอีก หกสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเห็นมีผู้บอกไว้ว่าจะไม่มีน้ำมันเหลืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ประหยัดวันนี้ลูกหลานเราก็คงจะลำบากอยู่กันลำบาก ประหยัดคนละนิดนะคะ ช่วยที่จะ ประหยัดพลังงานโลก นะคะ ไปอีกไกลหลายสิบปี เพราะฉะนั้นทุกคนมีหน้าที่ที่จะดูแลโลกของเรานะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนผู้บริโภคทุกคนว่าถ้าหากร้อนนี้ต้องการเปลี่ยนแอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ก็ขอเชิญมาที่ Power Mall เลยนะคะ พวกเรามีนำเสนอสินค้าที่ประหยัด พลังงานนะคะ ในราคาที่สัมผัสได้ การส่งเสริมการขายที่ได้มากกว่าแอร์ธรรมดาไปนะคะ ได้ช่วยชาติด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งนิดนึงครับ
ขอขอขอเอากดไมค์ออกก่อน
อ่า